พอพลทหารพรานกับไอ้ กรมป่าไม้เนี่ย
เออ
ส่งสัญญาณให้รถจอดเขาไม่จอดเขาเร่งหนีเลย
อืม
พอเร่งหนีปุ๊บพอจวนตัวโดดเข้าป่าหนีหายไปเลย
เออ
ทิ้งรถกับไม้ไว้ รถกับไม้นี่หนีไม่ทัน
รถกับเอารถกับไม้ไม้ไม่มีขาหนีไม่ทันอยู่แล้ว
โดนจับเลย
อืม
ไม้พยุงด้วย
ไม้พยุงโอ้โห
ที่แกพูดอยู่สองสามวันว่าไม้อะไรราคาแพง
ไม้พยุงนี่แหละยิ่งกว่าทองอีก
นั่นนั่นแหละ
อือหือ
มูลค่าสองล้านกว่าบาท
อืม
โอ
เป็น้ไงตอนนี้
แล้วรถรถรถเนี่ยมีข้างๆเขียนไว้เลยชอพันสองลอ
อืมอืม
เป็นรถทหารช่าง ของค่ายศรีโสธร
พัน
แล้วเป็นยังไงล่ะทางทหารเขารับรู้อะไรไหมเนี่ย
ทหาร โอ้อย่างนี้มันก็ถึงค่ายเลยดิ
เออเออ
นายพันก็ออกมาบอกเลยบอกว่า
ว่า
อ๋อ รถเนี่ยใช่รถของค่ายศรีโสธรจริงแต่ว่ามีทหารเกณฑ์น่ะใกล้จะปลดแล้วแหละ
อืมอืม อืม
อือหือ
คือเขาเรียกว่าไอ้เนนไอ้เนนเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อือหือ
ทหารนอกแถวอะ
อืม
ครับ
ขโมยไป
อ๋อ ขโมยไปขับอ่ะนะ
ขโมยเอาไปขับ
อืมหวัดไม่ค่อยดี
เอาไปขับโดยไม่ได้ขอพูดง่ายๆ
ไม่ได้ขอไป
โดยถือวิสาสะอืม
ไม่รู้นายพันท่านบอกไว้ว่าอย่างนี้เออก็ไปตรวจสอบกันเองแล้วกันเพราะว่าเมื่อเมื่อเร็วๆนี้ก็จับได้คันหนึ่งแล้วมีไม้อยู่ข้างบนด้วยอันนั้นเป็นของ
ครับ อือหือ
ของอะไร
กำนันแถวแถวสระแก้ว
อ๋อ
ทางการเขาว่าอาจจะเป็นรายเดียวกัน
อ่ะแล้ว รถของกำนันนี่มีตาอะไรไหม
ตากำนันนี่ดิ
มีเอ
เหรอ
รถกำนันก็ตากำนันนี่
อ เออเว้ย
เออ
อาจจะมีตากำนัน
กำนันหรือผู้ใหญ่ดูให้ดีๆ
เวรกรรมแท้ๆตากำนันเป็นยังไงอ่ะ
เอาตากำนัน
เออ
เอา
ก็เป็นพ่อของแม่กำนันไง
เออก็เป็นพ่อของแม่กำนัน
เวรกรรมง่วง
เอาซะ
ใช่
เลย
งงเลยเนี่ยกำลังง่วงๆอยู่ตาสว่างเลย อันนี้ทหารใช่ไหม
หายเป็นหวัดเลย
ทหาร
เน่ของผมดีกว่าจากทหารนะมาตำรวจดีกว่า
อือหือ
ตำรวจดี
เคยเห็น
ตำรวจก็ไปร่วมลงกับเขาเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ตำรวจเขาไม่เกี่ยวอันนั้นตำรวจกรมป่าไม้เขา
อ่า
ตำรวจ คุณเคยเห็นในในภาพ จะจับชาวบ้านเขาใช่ไหม
เคยเห็นเคยโดนด้วย
เคยเห็นฮะชอบจับชาวบ้านเขา
ใช่
อือหือ
ตอนนี้ตำ
จับไพ่ดีนะ
เออ
ใครเล่นไพ่ชอบจับจัง
อืม
แล้ว
หลังแฟดอะ
ไพ่คือถ้าไม่มีไอ้สแตมป์ก็แย่เหมือนกันนะต้องหามีมีสแตมป์ป่ะไพ่
จะ ทำไมกัน
สแตมป์
เฮ้ย
มีการหนีภาษี
คุย
อะไรอะไร
ไหม
หาเนี่ยชวนแต่เรื่องเล่นไพ่อย่างเดียว
อ๋อ
คือตำรวจเนี่ย วันเนี้ยโดนจับแหละ
อ้าวตำรวจโดนจับ
อืมไม่ใช่จับเขาอย่างอย่างเดียวนะโดนกรมศุลกากร
ตำรวจ
จับ
จับ จับตำรวจ
จับตำรวจด้วย
โอ้โหช่างกล้านะน่ะ
เอา
กรมศุลกากรทำไมช่างกล้ากล้าจับตำรวจ
มันต้องมัน
เอ้าก็ทำผิดกฎหมายก็ต้องโดนน่ะมัน
อ่ะแต่เขาเป็นตำรวจเขาไม่ใช่คนธรรมดาเขามีหน้าที่จับคนไม่ใช่ให้คนไปจับเขา
เขา เออ
เออคุณกรมศุลกากรนี่
นี่
อันนี้มันก็มีเหตุผลเหมือนกันคือจริงๆแล้วเนี่ย
เมียตำรวจยังโดนจับเลยจะไปเกี่ยวอะไรกับตำรวจ
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ยกรณีเนี้ยทางทางทางเจ้าหน้าที่ศุลกากร เขาได้ตรวจพบกับตำรวจสามนาย ระดับจ่ากับระดับสิบโทนี่อะไรเงี้ยมา
อ่าฮะ
อืม
สามคน กำลังจะเดินออกจาก ด่านตรวจใช่ไหมล่ะ
มันจะมีช่องตรวจของอะนะตรวจ
อ่ามีช่องด่านตรวจ แล้ว แล้วทีนี้
เอ็กซเรย์กระเป๋าอะไรพวกเนี้ย
ทางเจ้าหน้าที่กรมกรมศุลกากรก็บอกว่าจะขอตรวจ
อือหือ
ตำรวจสามคนบอกบอกยังไงรู้ป่ะ
ว่าไงนะ
บอกว่า
เอออย่าตรวจเลยเพราะว่าอันนี้เป็นกระเป๋าเดินทางของผู้ว่า จังหวัดสมุทรปราการลืมไว้
อ๋อ
เขาอ้างอย่างนั้น
โอ้โหอ้าง
ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ไง
แต่ด้วยความที่ศุลกากรคือเป็นคนทำงานตรงถิ่น
อืม
ไม่กลัวแม้กระทั่งอำนาจสิ่งใดก็แล้วแต่
เออมันจะเป็นผู้ว่าหรือจะเป็นคนธรรมดาก็ต้องตรวจให้หมด
ใช่ มีอารมณ์ขึ้นมาบอกกับตำรวจคนนั้นเลยว่า
ว่า
อย่างนั้นขอตรวจอีกสักหน่อยได้ไหมครับ
นี่โมโหแล้วนะ
เออทีนี้ตำรวจตำรวจรู้ว่าศุลกากรไม่ยอมแน่
อือฮะ
ก็เลยทิ้งกระเป๋านั้นแล้วก็ค่อยๆ แทรกเออแทรกหายไปเลย
ละลาย
อ้าว แล้วกระเป๋าอะ
กระเป๋าก็ยังอยู่นะให้ศุลกากร
งง
เช็คไปเช็คมาเช็คมาเช็คไปเป็นของเอ่อชาว เอ่ออะไรนะของของชาวเวียดนามหรือไงเนี่ย
เวียดนาม
เวียดเวียดนามหรือลาว
เวียดนามแล้วทีเนี้ยทางเวียดนามเนี่ยคือจากการสืบทราบสอบสวนกันไปเรื่อยๆใช่ไหมนะ
ครับ
ทางเวียดนามเนี่ย ก็ให้ ชาวลาวชื่อนางลอยเนี่ยนะ
อือหือ
มามาเป็นล่ามแล้วคอยติดต่อกับเห็นบอกว่าตำรวจสามนายเนี่ยแต่ข้อมูลจะเป็นยังไงยังไม่ได้สอบสวนมากมายใช่ไหมล่ะคือหมายถึงว่า
อือหือ
ให้ คนลาวเนี่ย
มาเป็นล่าม
มา มาเป็นล่ามแล้วก็บอกกับตำรวจสามคนว่าเออจะให้หนึ่งแสน
อืม
แน่
จะให้หนึ่งแสนเพื่อที่เอากระเป๋าออกมา รู้ไหมในกระเป๋านั้นกรมศุลกากรตรวจเช็คอะไร
เจออะไรครับ
ผ้าห่มสองผืน
เพราะโอ้โห
เอามาทำไมแล้วผ้าห่ม
เอ้าแล้วเจออะไรอะ
เจอนอแรด
ยาประสาทนอนแรด
นอแรดอะนอแรดเนี่ย
คุณปวดหัวมากไง
จมูกแรด
เออ หน่อแรดที่มันแหลมๆอ่ะเข้าใจป่ะเหมือนหน่อไม้อ่ะคล้ายๆกันเออ
รู้แกล้งพูด
อืม
แหมมันอยู่ตรงนี้ไง
เออใช่ตรงเนี้ยเนี่ยเจอพวกเอ่อคือสัตว์ป่าคุ้มครองด้วย
เออ อืมวิแพงนะโอ้โห
มีค่าเท่าไหร่รู้ไหม
กี่ล้าน
สิบสองล้านหรือไงเนี่ย
สิบสองล้าน
โอ้โหซื้อบ้านนี่เลยลัดดานี่ได้หลังเลยนะ
แล้วดาเอาไปทำไมผีหลอก
โอ้โห มูลค่ามันขนาดนั้นเหรอ
จริงๆแล้วตอนเนี้ย ทางทางตำรวจเขาได้ สองคนน่ะซึ่งเป็นระดับสิบโทสิบสิบเอกอะไรเนี่ยนะเขาจะ
อือหือ
เขาโดนจับ
ก็ต้องโดนที่มันมีกล้องมีอะไรกันก็เช็คหน้าตา
โดนจับ อ่าเขาโดนจับแล้วอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นระดับดาบอ่ะ
อืม
เออก็เข้ามามอบตัวแล้วกำลังสอบสวนไต่สวนว่าข้อมูลที่คุณให้เนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าคุณ โอ้เรื่องมันยาว
เหรอ
โอ้เรื่องมันยาว
เรื่องนี้
แล้ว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 ไอ้เขาแรดที่ว่านี่เขา
นี่
เขาแรดที่ไหนนอแรด
เขา หน่อแรดนี่เขาจะส่งออกหรือว่าเขานำเข้า เอาเอามาจากเขาอ่างลือในหรือเปล่า
ก็เขาเขา ประเทศไม่ใช่ประเทศ <laughs> ประเทศไทยเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นทางผ่านเข้าใจป่ะคือเอา
เออ
อ๋ออันนี้เอามาจากต่างประเทศ
มาจากเออ เอามาจากต่างประเทศ
มาจากแถวแอฟริกา
บ้านเออบ้านใกล้เคียงเราใช่ไหมล่ะแล้วก็คือเขาจะ นอแรดนี่มันมีสรรพคุณ
นู่นแอฟริกา
เออสรรพคุณที่ว่าทำยาได้ด้วย
เออ
พวกนี้เอออาจจะส่งไปทั้ง ของเราประเทศที่ผ่านกันแล้วกัน
ไอ้คนเวียดนามเนี่ยมันมาจากโมซัมบิก
ฮะ
ฉันเคยไปฮังการีมาก่อน
มันไปเกี่ยวอะไรกับเวียดนามแล้ว
เวียดนามโฮซึ
โมซัมบิก
ประเทศโมซัมบิก
ไม่ไม่ <laughs> คุณมันเกี่ยวกันไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
แต่
เออ
นายใหญ่มันอยู่ในคุกนะเนี่ยทำไปเล่นไปเออเนี่ยนายใหญ่มันสั่งมาไอ้ตัวนั้นติดคุกอยู่
เหรอ อ๋อ
เหมือนกับสั่งยา
สั่ง
ในคลองเปรมในลาดยาว
อ๋อเหมือนกับคนไทยทำเหรอ
เหมือนกันนี่ตัวใหญ่อยู่ใช่
โอ้โหทำไม สั่งอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห
สั่งกันแบบอย่างนี้เลย
คนติดคุกนี่ยังมีอำนาจขนาดนั้น
แล้วยายยายลอยเนี่ยเคยลอยไปโมซัมบิกมาแล้วด้วย
อ๋อ
ลอย
ยายลอยเนี่ยแล้วจะ
ลอยน้ำไปโมซัมบิก
ชาวลาวโอ้โหคุณก็จะชักใบให้เรือเสียผมกำลังงงอยู่
ยาย ชื่อชาวลาว ยายลอยเนี่ยแหละเป็นคนรับเรื่องที่ว่าจะเอาเงินมาติดสินบนเจ้าหน้าที่
เออ
ให้ค่าจ้างไอ้ตำรวจสามคน
ให้ตำรวจสามคนสามนาย
เออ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 
ก็ค้นในตัวก็เจอเงินแสนหนึ่ง
เออ
กับไอ้เงินโมซัมบิกเจ็ดบาท
อืม
เดี๋ยวไอ้โมซัมบิกเจ็ดบาทมัน <laughs> มันใช้เป็นเงินบาทเหรอ
มีเงินโมซัมบิกส่วนหนึ่ง
อ่า
เออแต่มีเงินบาทอยู่เจ็ดบาท
แต่ยายลอยไหวตัวทันหนี
อืมอืม อืม ก็ชื่อร้อยก็รู้อยู่
ลอยไปเลย
อืม
นั่นแหละ จับได้เฉพาะตำรวจไทยล้วนๆแต่สืบแล้วอะไรแล้วรู้หมดเลย
โอ้ อือหือ
ว่าเป็นของใครของใคร
ว่า
อืม
อ๋อ
แต่น่าตกใจก็คือว่า มูลค่ามันเยอะ
อืม
มิน่าล่ะนะไอ้ขนซากสัตว์เนี่ย
ไม่ไม่เขาเขาน่าสงสัยแต่แรกแล้ว
อืม
ว่าแบบเนี้ยยังห่วงไม่อยากจะให้ตรวจอีกเสร็จแล้วไอ้การบินที่เขานำมาเนี่ยมาจากสายการบินแอฟริกาแอร์ไลน์ด้วย มันน่าสงสัยอยู่แล้ว
ไอจากการตรวจตรวจสอบไม่ใช่
ทำไมมานกนกแอร์ไม่ได้เหรอวะ
ไม่ได้เขาไม่มาเขาไม่มาเพราะว่าเขามาจากทางนู้น
ไม่ใช่
เหรอ
เออ
อืม
จริงๆแล้วการตรวจตรวจสอบเนี่ย คือเป็นคำพูดของตำรวจว่าอันเนี้ยเป็นของผู้ว่าผู้ว่าอ่า
อ้างอ้างแล้ว
อ้างไงอ้างคนใหญ่คนโตเลยแล้วนี่ก็น่าจุดสนใจที่ว่าเฮ้ยเขาก็เช็คไปว่าผู้ว่ามาเที่ยวนี้หรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเลยอ้าวไม่มี
อ้าง อือหือ
ผู้ว่าไม่ได้ลืมอะไรไว้เลย
ไม่ได้ลืมอะไรไว้เลยเช็คไปทางผู้ว่าแล้ว
อ้างผู้ว่าไม่รอดหรอก
พูดคำเดียวว่าม้วนเสือเลยทีเนี้ย
ใช่คุณต้องอ้างเป็นของคุณ
ยาว
ตายสิมิติอะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งโดนหนักไปใหญ่ยิ่งโดนหนักไปใหญ่ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แล้วคุณจะโดน
อ้างไปเรื่อยเฉย
ไปไปอ้างคุณต่ายสี่มิติ
เออ
ยุ่งเลยนะเพราะคนบ้านคุณต่ายเขาก็งามไส้พอสมควรน่ะ
เออ
ทำไมอีกอะใครอีกอะ
เหรอ
แม่มีเวลาพอไหมจะเล่าให้ฟังเลย
โอ้ยเยอะแยะ
มีเวลาสามนาที
รู้ได้ไง
ก็ดูกันน้องมัน
ตากล้องชูอย่างนี้
น้องชี้ไว้อย่างนี้แล้ว
ทันไหม
ไม่ชี้เนี่ยเขาบอกว่าบอลอะไรอะไรลองอะไรต่อเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ลองสาม
ไม่ใช่
มันไม่ใช่เหรอ
ลองต้องอย่างนี้ลองนี้
อ๋อโอ้โหรู้ภาษาใบ้อะไรด้วย
ทำไมพี่โลกบ้านผมเป็นอะไร
เป็นไรเป็นไร
ลืมซะแล้ว
โอ้โห
ลืมลืมง่ายว่ะ
เอา ถ้าท่านลืมให้ผมเตือนภัยนี้ก่อนไหม
เออเอาสิ
เออเออ
ไอ้ไข้เลือดออก
เออ
เมื่อวานนี้ผมพูดถึงเรื่องระวังเตือนภัยไข้เลือดออก
เออ
วันนี้เจอเข้าแล้วครับที่นครราชสีมาบ้านเองบ้านผมนี่แหละ
เออก็พูดสิพูดภาษาภาษาภาษาสิ
โคราชอำเภอเมือง อำเภอเมืองมั่งอำเภอพิมายมั่งตอนนี้สองอำเภอนี่รวมกัน สองพัน กว่ารายแล้ว
โอ
เยอะสิ
้ เจ็บปวดอ่ะเจ็บปวดอ่ะ
โอ้เยอะสิไม่ใช่ติดเชื้อ
ติดเชื้อเลยเหรอ
ติดเชื้อไข้เลือดออก
เชื้อนี่สามารถทำให้ถึงตายได้ไหม
ตายครับตายก็มีแต่
อาการลักษณะเป็นยังไง
ตายตายตอนนี้ประมาณอ่ายี่สิบกว่ารายแต่ว่าที่เป็นไข้เลือดออกอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ร่วม สองพัน กว่าราย
โอ้โห
อืม
นะครับนี่แค่สองอำเภอนะมีอำเภอเมืองกับอำเภอพิมาย
โอ้ย โอ้ฉันไม่ไปแล้วบ้านแกยุงชุม
อืม อืมไม่ใช่
อุ้ย บ้านไหนก็มีป่าไม้มีน้ำถ้ามีน้ำมีต้นไม้เออ
เราต้อง ป้องกันไง ยุงนี่เราป้องกันไม่ได้ไงคือ
เราช่วยกัน
โอ้ยขามทะเลสออะไรป่าเยอะ
ต้องช่วย
ป่าสแกทั้งนั้นน่ะ
เอ้แต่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 ที่ ผมดูผมก็เป็นไข้เลือดออกเหมือนกันนะมันติดเชื้อมาจากไหนผมเปิดไอ้ Camfrog ดูอะ ห้องสิบแปดบวกแล้วเลือดนี่กระเด็นออกมาเนี่ยใช่ป่ะ
โอ้ย
ไม่เกี่ยวกันเลย
โอ้ยไข้เลือดออกมันเป็นออกตามรูขุมขนถ้าออกจมูกเนี่ยผมว่าคุณกามแล้วคุณไปเห็นอะไรเข้านะ
โอ้ ไม่
เลือดทะลักออกจมูกเนี่ย
เหรอเออ
เห็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เห็นหรอก
สะดุดตาสะดุดใจหรือเปล่า
ไปไปไปหาไปหาเพื่อนไปหาคุณไผ่พันเขียวเอ่อเขาอยู่ห้องสิบแปดบวกอะไรเงี้ยพวกโซเชียลเขาหัดเรียนอยู่
อ๋อ เอาไป
ไม่รู้เรื่องเลย
ในตอนนี้ social network เนี่ยฮะผมบอกตามตรงเลยนะ ข่าวข่าวออกมาเนี่ยผลเสียเยอะมาก
มันมันมัน
เล่นเล่นเล่น Camfrog หรือเล่น Skype หรือเล่น Facebook เนี่ยกรุณาใช้วิจารณญาณด้วย
อืม
อืม
เยอะแยะมากมายออกมาแต่ละอย่างนี่ดีๆทั้งนั้น
เออสอนน้องๆสอนน้องๆมั่งพี่รู้อะไรก็มาสอนน้องๆเพราะในนั้นมัน
อืม อืมอืม
มีคลิปพระตีสีกาก็มีนะ
เอ้ยนั่นน่ะเอามีหรือเปล่า
มี
ลองแถลงแจ้งไขมาสิ
มาจากโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่เหรอ
network
เออ <laughs> network
network เดี๋ยวเอาปากกาจิ้มหน้า
โซเชียลเน็ตเวิร์กเวก
พระตีสีกาเป็นยังไง
โถช่วยหลวงพ่อด้วยช่วยหลวงพ่อด้วย
เหรอ
ท่านเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อ
อยู่วัดอะไรนะเดี๋ยวนะฉันก็
อือฮะ
หาไม่ค่อยจะเจออ่ะ
เรื่องวัดเรื่องอะไรเนี่ย
อือหือ
คุณถนัดไม่ใช่เหรอ
ถนัดเหมือนกันแหละ
วัดวัดอะไรสักอย่างนี่แหละอะ
เออทางจันทบุรีนี่แหละ
เออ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 
เออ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 วัดอะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ ทีนี้ว่า ในคลิปเนี่ย
อืม
อือหือ
ถ้าใครดูเนี่ย
ครับ
ก็จะมองว่าพระเนี่ย
อือหือ
มองแล้วไม่ดีอ่ะ
เหรอ
มองดูแล้วไม่ดีพระไปตีกับผู้หญิงอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
และ
พระตีกับสีกา
เออแล้วมีพูดในในคลิปด้วยว่า เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังดีกว่า
เอาเบรกหน้าเบรกนี้ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เออ ใช่
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังแล้วจะบอกว่าวัดที่ไหน
ปานาติปา
เสียดาย
ท่องได้เปล่าเดี๋ยวเบเบงนะปานาติปา
โอ้ปานา